ออยเป็นเคสเสริมใหม่นะคะ เป็นเทคนิคที่สามสวยแบบจัดเต็มค่ะ ก่อนทำกลัวเจ็บมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นศัลยกรรมครั้งแรกด้วย แต่คุณหมอมือเบาค่ะ พอตอนเสร็จเนี่ย ก็ถามคุณหมอว่า อ้าว คุณหมอเสร็จแล้วเหรอคะ อะไรประมาณนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จำออยคนเดิมได้ไหมคะ คนนี้ ตอนนี้นะคะ เสริมจมูกครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ชอบทรงนี้มากๆ ปลื้มมากๆ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่แบบดีดีมากๆเลยค่ะ หลังทำบวมช้ำน้อยมากเลยค่ะ เพื่อนยังทักเลยค่ะว่าหายเร็วมาก แล้วก็มีรอยช้ำตรงนี้นิดเดียวค่ะ แล้วก็จะบวมประมาณสองวันค่ะ ก่อนทำกลัวเจ็บมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นศัลยกรรมครั้งแรกด้วย ตอนขึ้นเขียงก็คือตื่นเต้นมาก แต่คุณหมอมือเบาค่ะ เสร็จแบบไม่รู้ตัวเลย พอตอนเสร็จเนี่ย ก็ถามคุณหมอว่า อ้าว คุณหมอเสร็จแล้วเหรอคะ อะไรประมาณนี้เลยค่ะ ไปไหนมาไหนใครก็ทักใครก็ชมค่ะ ว่าสวยขึ้นดูดีขึ้นจนป้าข้างบ้านจำไม่ได้แล้วค่ะ ออยวางใจที่นี่ค่ะ ทั้งในเรื่องของการบริการ บรรยากาศ และที่สำคัญเรื่องของความสะอาดยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาวค่ะ ลองเข้ามาสิคะ แล้วคุณจะหลงรัก Elite Clinic เหมือนออยค่ะ